อุ้ยพอมันเปิดแล้วทำไง
เปิดไฟ
เปิดไฟทำไมเรา
เปิดไฟทำไมเรา นี่ถอยแล้วทุกคน ลูกลิงเกาะหลัง
พร้อมหรือยัง
ดูลูกลิง
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะน้ำเพชรก็จะอยู่บ้านของคุณย่า
คุณย่าน้ำเพชรนะคะแล้วน้ำเพชรก็ไปเจอรถคันนี้ค่ะ
ทนาน
รถไฟฟ้าแน่ค่ะวันนี้
ของ ของน้องเพชรนะคะ
ใช่ค่ะคุณกงน้ำเพชรนะคะวันนี้น้ำเพชรก็จะมาลองขี่นะคะเดี๋ยวพี่เจจะเป็นคนสอนเพราะพี่เจแอบขับแล้ว
ใช่แต่น้ำเพชรใช่น้ำเพชรยังไม่เคยเลย
พี่เอก ใช่ค่ะรถกอล์ฟแล้วก็ขี่แล้ว
มองมอง
มีกระจกหลังกระจกกระจก
จะกลัวอะไรพี่แม่
พี่ขับรถชนจักรยานล้มอ่ะ
ไปเราจะลองให้น้ำเพชรนะคะ ลองขี่กันดูนะ นี่ดูโอ้โห มาด มาด biker สาว เฮ้ย
เสียงมดร้องค่ะ
แต่ว่าเราจะไม่ให้น้ำเพชรนั่งคนเดียวนะคะ เราจะให้พี่เจลนั่งด้วย
ส่วนเพชรเลยนะคะ
ใช่ เราต้องให้แบบคนที่ขับเป็นนะคะ เป็นคนแบบคอยดูแลด้วย ไม่ให้แบบบิดแรงเนาะ ไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายได้ ก่อนขับรถเราต้องทำยังไง
เปิดกุญแจเปิดแล้วนะคะ
เปิดยังใช่แล้วยัง อ่ะ ไหนเปิดสิ
เปิดเลย
ไหน
นี่เปิดกุญแจ
ไหนให้เขาทำเองดิเราสอนเขา อุ้ย พอมันเปิดแล้วทำไง
เปิดไฟ
เปิดไฟทำไมเรา
เปิดไฟทำไมเรา
ไม่อยู่กับน้ำหนัก
ใช่ เฮ้ย ไปแล้วทุกคน เฮ้ย ทุกคน
หน้าบ้านอยู่ไม่ไกล
<laughs> อีกนิดเดียวก็รถซาเล้งแล้ว นี่ถอยแล้วทุกคน นี่ไปเลย โอ้เก็บตูดรถไว้นะ <laughs> นี่
ขี่ได้แค่วน
นี่
ระวังขาตากล้องฮะ
นี่ <laughs> วันนี้จะถึงไหมจุดปลายทางของเรา นี่นะเพชรถอยแล้วอุ้ย อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็ซาเล้งแล้ว ไป
อย่าบิดอย่างนั้น ต้องจับอย่างนี้
นี่ครูค่อนข้างดุนะคะ ไม่ดุไม่ได้
เมื่อกี้น้ำเพชรบิดอย่างนี้เลย
<laughs> ไม่ดุไม่ได้นะ เพราะเดี๋ยวครูไปกับน้ำเพชร นี่จะบอกว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ที่น้ำเพชรได้ลองขับ อ่า ไม่ได้ก็หักหน้ามาค่ะ หักหน้ามาหาพี่ ให้เป็นวงกลมบ้า นั่นแหละ หักเลยไม่ต้องกลัว มาเลย ไม่ต้องกลัว มาเลย มาเลย ไปได้ ไปเลย ไปเลย ตรงเลย ตรงเลยเงาเลยเงา
กระบะกระบะกระบะ
ได้แล้วเห็นไหม
ถึงห้องซ้อมหนัง
ใช่ไหม
ทุกงานทุกงานก็ดีดีนะอ้า
โอ้ ขับเก่งมากนะเนี่ย ขับเก่งมากนะเนี่ย อันนี้นะคะ เราก็จะให้พี่เจลลองขับนะอ่ะน้ำเพชรไปไหนคะ
นั่งหลัง
น้ำเพชรก็จะไปนั่งหลัง
นั่งหลังได้นะนี่
แป๊บนึงนะ
นี่
โหเออ
อยู่โอ้โห รถตำรวจหรือเปล่า ทุกคน ลูกลิงเกาะหลัง
พร้อมหรือยัง
ดูลูกลิง เกาะเล่นแน่นนะไป โอ้ไม่ต่างกันเลยหอยทากเรียกพี่ โชว์เทพให้เขาดูหน่อยสิคะพี่เจล
ไม่ต้องกลัวนะคะพี่เจลขับเตีย
ขับทั้งวัน
ขับไป เดี๋ยวสาวหน้านะพี่ก็จะบอกคุณพ่อพามาบ้านกงหน่อยถามว่ามาทำไมมาขับรถเล่น
ต้องเบรกสองนะคะไม่งั้นมันจะเบรกหนึ่งมันก็จะไหลอยู่
ใช่ ใช่ต้องเบรกสอง
พี่ซื้อคันนี้ได้ไหม
ซื้อคันนี้ได้ไหมต้องถามกงแล้วแหละ
เก้าสิบบาทอะ
ต้องถามกงแล้วแหละ
อุ้ยพี่เจลเคยเห็นนะข้างๆเซ็นทรัลมันมีอยู่ร้านหนึ่ง
จริงเหรอ
มีแบบใหญ่แล้วก็มีแบบนี้ด้วย
โอ้สองหมื่น
เก็บตังค์นะ
เก็บตังค์นะ
มีแล้ว
อ๋อมีแล้ว เดี๋ยวไป
อย่าไปซื้ออย่าไปซื้อ
เดี๋ยวไปซื้อเลยเหรอ
อนาคตจะไปซื้อ
อนาคตจะซื้อ
ไปเซเว่น
<laughs> ขี่ไปเซเว่นโอเค ทุกคนเราเห็นท่านั่งน้ำเพชรแล้วคือแบบ น่าสงสาร ที่นั่งดีๆบีไม่นั่งนะ เป็นไงขับยากไหมเด็ก
ไม่อยาก
ไม่ยากค่ะ
ๆไม่ยากหรอสนุกไหม
สนุกมาก
สนุก
สนุกหรอ
จะมาจะมาจะมาบ้านย่าทุกวันเลย
เอาจะมาบ้านยาทุกวันเพราะอะไรเพราะอะไรมาบ้านยาทุกวันเพราะอะไร มาบ้านยาเพราะขี่รถ
อย่าอนาคตป หก จะไปซื้อ
โอ้โหโปกจะไปซื้อซื้อไปทำอะไร
เซเว่น
เซเว่นถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดไลค์นะคะอย่าลืมกดกระดิ่ง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญกดบริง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 
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบา
ลิงอลุงตุงนั่งไป
ย บาย
อย่าเพิ่งไม่ใช่ไปแบบนั้นไม่ใช่ไปแบบนั้นฉันจะออกฉันจะออกฉันจะออก